สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาเจอกัน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ ของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ แนวทาง นะคะก็จะเป็นทางของอาจารย์ก้าวหมวกขาว แนวทางของแอดวี แนวทางของอามาให้ลาบ แนวทางของโค้งสุดท้าย แนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะคะ แล้วก็แนวทางเลขดับอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของอาจารย์ก้าวหมวกขาว ซึ่งเจ้านี้นะคะก็จะเป็นแนวทางบนนะคะสำหรับคนที่ร้านเข้าใช่ไหมนี่เข้าที่อ่าเก้าสามสองตัว บนตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ที่เป็นคู่โต๊ดบน เก้าห้า ด้วยนะคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะ แอดได้มาสูตรนี้สูตรเดียวนะคะอ่าแคปหน้าจอไปนะคะ ท่านที่รอแอดจำได้นะคะว่าอ่า อยากให้ลงให้ทุกงวดนะคะอ่างวดไหนแอดได้มาแอดก็ลงให้นะคะอ่าแคปหน้าจอไปท่านที่รอที่ตามแอดลงให้เรียบร้อยแล้วก็ลุ้นกันนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าอีกไหม ถ้าแอดได้มาอีกสูตรหนึ่งนะคะ แอดก็จะลงให้เพิ่มเติมนะคะ อาจารย์ก้าวหมวกขาวนะอืมแคปไปหรือยังแอดไม่อ่านนะคะแอดไม่อ่านนะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดวีคณิตรวยนะคะสำหรับผู้ที่แล้วเจ้านี้แอดลงให้อยู่และเข้าที่เป็นทางเลขเด่นสี่ใช่ไหมคะแล้วก็ได้สี่สอง สี่สองใช่ไหมสองตัวล่างตรงๆนะคะ ในงวดนี้แอดวีให้มาเร็วนะคะ ก็ให้เด่นบนล่างที่สองกับสามนั่นเองนะคะ ให้สองตัวมาก็จะมี สอง หนึ่ง สอง หก สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม หก สาม แปด แล้วก็สาม เก้านะ งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมแอดวีคณิตกิจรวยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอามาให้ลาบนะสำหรับที่แล้วนั้นไม่เข้านะ งวดนี้อามาให้ลาบให้มาแอดยังคิดว่ามีหลายๆท่านเนี่ยรออยู่นะ ใน งวดนี้นะคะชุดสองตัวนะคะ เน้นที่ ศูนย์ แปด กับ หก แปด รอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หก เจ็ด หก สาม หก สอง หก สี่ หก หก และ หก ห้า นะคะ ส่วนชุดสามตัวนะคะก็ให้เน้นออยู่สองหางเหมือนเดิมนะคะ คือ ห้า ศูนย์ เจ็ด และ ห้า หก เจ็ด นะ งวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะเอามาให้ลาบนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะคะสำหรับในงวดนี้ เลขเจาะใจลุงหวังให้มาแนวทางเด่นบนล่างที่สี่กับหกเด่นสุดที่สี่นะ ให้ชุดสองตัวและสามตัวมาก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด แล้วก็ชุดสามตัวหางเดียวคือ ห้า สี่ เจ็ด นะ งวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าเลขเจาะใจลุงหวังงวดที่แล้วนั้นหลุดไปนะ ดูกันนะคะว่างวดนี้จะจะเข้าไหม ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของโค้งสุดท้ายทำไมเจ้านี้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวแอดไปดูให้แป๊บหนึ่งนะคะอืม มาค่ะ แอดกลับมาแล้ว <laughs> ลืมลืมเอามา โชว์ให้ดูนะคะว่าเจ้านี้เข้าอะไรยังไงเนาะ สำหรับโค้งสุดท้ายนะคะงวดที่แล้วนั้นนะ ต้องบอกว่าเข้าสลับกันนะเข้าสลับกัน นะคะก็คือเนี่ยให้ ที่เป็นสี่สองบนนะคะแต่ว่าไปลงล่างตรงๆใช่ไหมคะอ่า เนาะ ใช่ไหมคะ อ่าแต่ สำหรับในงวดนี้นะคะเรามาดูกันนะคะโค้งสุดท้ายให้มาแนวทางเลขเด่นบนอยู่ที่แปด รองห้านะคะให้สองตัวบนมานะอ่าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่และแปดเจ็ดส่วนชุดสามตัวนะคะก็จะมีสามห้าหนึ่ง หกห้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งและสองแปดเจ็ดนั่นเองแล้วก็เรามาดูทางล่างงวดนี้ให้เด่นที่สองรองเก้านะสองตัวล่างนะคะก็จะมีสอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง แปด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก แล้วก็เก้า แปดนะคะงวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าตรงๆหรือว่าสลับกันอีกนะอ่าเจ้านี้ชอบเข้าแบบนี้นะคะแล้วก็เข้าตรงๆด้วยนะโค้งสุดท้ายนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของ เลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับของอาจารย์เก้าหมวกขาวนะคะอ่า ฉบับแรกก็จะเป็นดับคู่ ดับคู่บนตรงทั้งหมดสิบชุด นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนั้นผ่านไหม งวดที่แล้วผ่านไหมคะ อ่ะผ่านนะคะ อ่ะสำหรับในงวดนี้นะก็ให้ดับบนตรงอยู่ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง สอง สาม ห้า สี่ แปด ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ และเก้า สามนะคะงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะแล้วก็อ่าฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นดับล่างตรงๆนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นไม่ผ่านเห็นไหมเห็นสี่สองไหมไม่ผ่านนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะก็ให้มาแนวทางดับล่างตรงที่ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ สาม สาม และสี่ สองนะคะอ่างวดนี้จะผ่านอ่าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะอ่า ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้แอดลงให้ทั้งหมด สี่ อี พี นะคะอ่า อี พี ที่หนึ่งที่สองแอดลงให้เป็นช่วงเช้านะคะแล้วก็ อี พี ที่สามที่สี่แอดลงให้เป็นช่วงเย็นนะคะก็คืออ่าหกโมงขึ้นไปนะคะนะ แนวทางทุกแนวทางแอดนำมาเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะแล้วท่านใดที่ดูแลชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ